หนึ่ง
เอ้แรปเดี๋ยวสรุปนะครับพวกเราด้วยแล้วกันว่ากี่วันอะไรยังไงนะ
ธรรมดาครับเด็กมันเฮี้ยครับ
กูเอา
สองนี่นะ
แล้วก็เรียกไอ้นี่มาด้วยไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะ เอ็น ที อาร์ กับโอเวอร์
แล้วครับ
ได้เลย
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเพนคิลเลอร์ยังที่เจมสั่งไว้
ไม่มีรถ
มีเท่าไหร่แล้วนะน้องบ๊อบ
เอาน้องที่สภาตอนนี้เลยค่ะพี่เจมส์
ไอ้บิลลี่
ขอโทษนะครับ
ไอ้ไอ้นั่นชื่ออะไรนะไอ้คนนั้นชื่ออะไรนะ
คนไหน
ไอ้ที่ถ่ายรูปได้ชื่ออะไรนะ
คนที่ถ่าย
ไอ้บิลลี่ไปไหนละ
แป๊บนึงแป๊บนึงชื่ออะไรนะที่แรปมึงบอกให้กูตัดสินใจอ่ะ
ตามนั้นน้องชาย
ลูกอะไรอ่ะเรื่องอะไร
เงาที่อยู่ในบ้านเลยอ่ะ
เจอกัน
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะมานี่หน่อย
ขอโทษนะครับ เบิร์ดขอโทษนะ
อ่ะ
ครับผม
เขา
จะขอโทษผมคนดูเขาจะขอโทษผมผมสัมผัสได้ว่าเขาจะขอโทษผม
ย้ายทำงานทำงานเออว่าไง
ไอ้ซัน เดี๋ยวเรียกไอ้ซัน บอกบอกว่า
เราไปดูของที่ตู้ไหมว่า
เดี๋ยวไปบอกเรียกไอ้ซันไปบ้านแล้วกันเดี๋ยวเรื่องเงานะ
ใครโดนอ่ะแก๊งผมเหรอ
ไอ้ซัน
ไม่ได้ปะ
ไอ้ซันโดน
เรียกไอ้ซันให้หน่อย
อ่าซันได้ครับ
เรียกอะไรเอ่ย
ต้องเรียกซันใช่ไหมครับ
สองศูนย์หก
อันนี้ก็ต้องเรียกซันมาใช่ไหมสภา
ห้าสิบสี่อะไรนะ เรียกซันใช่ใช่
พี่ใช่พี่ซัน
มันต้องว่างเท่าไหร่อ่ะ
มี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 นี่
อะไรนะคะ
เรียกอะไรอีกเอ่ย
ต้องว่างใส่ได้ห้าสิบอ่ะ
ในบ้านเลยเหรอวะ
กว่ายี่สิบห้ามั้ง
บอกแล้วอย่าให้คนเข้าบ้านมั่วไม่เชื่อกูเป็นไงไม่เชื่อกูมึงอยู่ไหน
ครับพี่อยู่บ้านครับพี่
มึงทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไรครับพี่
มึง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 เคยให้ใครเอาของให้มึงเปล่า
ไม่เคยนะพี่
มันมีคนสอดถ่ายรูปมึงอ่ะว่ามีเงาในสภาจะไปคุยเนี่ย
ได้
มึงมาให้ดีนะเว้ยมีมีมีหรือเปล่าคือจ่ายเงินครบทุกอันใช่ไหม
จ่ายจ่ายเงินครบครับ
ได้ถ่ายรูปไว้ได้ถ่ายรูปไว้บ้างเปล่า
ไม่ได้เพราะว่าผมซื้อเขาตลอดครับ
เนี่ยกูบอกแล้วมึงอยากให้คนเข้าบ้านมั่วไม่เชื่อกู
ครับพี่
เออเดี๋ยวว่ากัน
โอเคครับ
บ้านดูไว้ครับ
อะไรครับ
บ้านดูไว้น้อง
เป็นแท็กซี่แน่ๆเลย
เนี่ยบ้ากามนะมึงอย่างนี้
เอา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 
สรุปว่าไงครับนะ
ฮะ
เรื่องซันสรุปว่าไงครับมันเป็นยังไงบ้าง มาไม่ทัน
มาไม่ทันอะไร
ฮะ
ยังไม่ได้สรุป
อ๋อยังไม่ได้สรุปเหรอ
เรียกตัวอีกคนนึง
อ๋อ ไหนแล้วเราเรื่องเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ไปออกมาเร็ว
เลยค่ะ
อ้าว เรื่องเป็นไงเนี่ยซันเล่าดิ
ครับพี่
โอเคครับ โอเคครับนะ โอเคครับนะ เออถือว่า หลักฐานไม่เพียงพอฮะ
หน้าสอนอหน้าสอนอ
เดี๋ยวไปหน้าสอนอ
อังไปด้วยดิ
โอเคครับ
พี่ไป
มีหลักฐานใช่ปะล่ะไอ้ซันเรามีคนคุยเอคนนั้นน่ะคุยได้ใช่ไหมว่ามึงจ่ายเขาจริงอ่ะ
ไปด้วย พี่กระ
ใช่ครับพี่
อืม
แต่วันนั้นผมกิฟเงินให้เขาแล้ว แต่ผมไม่ได้ถ่ายไว้ดีพี่
อืม
พี่เป็นส่งมาหน้าสอนอเนี่ยบาส
แล้วแล้วแล้วรู้ไหมว่าใครใครเป็นคนถ่าย
ไม่ทราบครับพี่
บอกแล้วอย่าให้คนเข้าบ้านมั่วซั่ว
บาสไงพี่
คืออะไรนะ
ที่บ้านมันเด็กไอ้หลง
ไอ้บาสเด็กพี่หลงน่ะ
อ๋อเดี๋ยวนะ คือคนที่ให้เคยบ้าเหรอ
ใช่ครับไม่ไม่ผมวันนั้นน่ะเอาใส่แหล่เอาใส่รถผมไป คือเขาช่วยกันหลอมมาพี่ช่วยผมหลอมอ่ะ
อืม
ใช่ใช่ ผมก็เลยแล้วผมก็กิฟเงินให้เขา แต่สภาไม่เห็นตอนกิฟเงิน
มาก็โดนปรับสองแสนไป
ครับ พี่ไปหน้าสอนอพี่
อืม
พี่เป็นยืมรถหน่อยครับ
แต่มีหลักฐานไม่ต้องกลัวหรอก
ไปกันนะน้าไปด้วยครับ
ว่าไงเจออะไร
เอาเห็นมันจะไปหน้าสอนอผมไปด้วยติดรถน้าไป
ไปทำอะไรอ่ะ
อ่ะไม่รู้
ไม่อันนี้มันเช็คตามเรื่องตามราวก็บอกคือกูบอกไปตั้งแต่แรกแล้ว ถ้าไม่จับตั้งแต่ตอนที่เจออ่ะมันก็มันก็เอาเรื่องอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะ statement มันจะหายไป มันไม่ได้รวบรวมอะไรเลย
มันไม่ได้โอนนี่นะส่วนใหญ่ช่วงนี้มันมันไม่มีใครโอน
เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ผมไปหน้าสอนอ
คือมัน ใครไปหน้าสอนอเลย
เมื่อกี้เห็นเขาบอกไปหน้าสอนอเขาบอกผมหรือเปล่าไม่รู้อะเห็นเขาคุยกันอะ
ก็บอกไปแล้วว่าถ้าเกิดวันหลัง
แต่น้อง ให้น้องมันไปแสดงความบริสุทธิ์ใจก็ได้ครับนะน้อง
ไปทำอะไรอะ
ไม่เผื่อมันต้องไปยืนยันอะไรอีก เพราะว่าเห็นว่าน้องบอกว่าต้องเรียกอีกคนหนึ่งมาใช่ไหม
เอ้าฮัลโหล ไอ้ไอ้ไอ้นั่นอ่ะ มันความจริงมันไม่ต้องเรียกแล้วแหละมันข้ามวันมาหลายวันละ
ทำให้ไม่เป็นเรื่องเป็นราวไปก็ได้ครับนะ
อ๋อฮะ ก็คือมันมันมันก็ต้องคิดแล้วว่าเราพลาดเองอ่ะ
แต่ว่ามันหลายวันแล้วด้วยพี่บิลลี่มันไม่ใช่แค่นี่ครับ
เข้าใจเข้าใจ
ใช่ เพราะว่าผมก็กิฟเงินให้ครับ ผมรู้ไงว่า แต่ไม่รู้ว่าใครถ่ายแค่นั้นเองพี่
ก็น่าจะสภาถ่ายแหละพี่ว่า
ใช่เพราะว่า
แล้วเราเราอะต้องระวังเว้ยเพราะว่าเราทำงานกับเขาเราอยู่ใกล้ชิดเขาตลอด
อ๋อครับเพราะว่า
เราจะไปโทษเขาไม่ได้ว่าแบบเขามาเข้าบ้านเราหรือนั่นเพราะสุดท้ายบ้านเนี้ยมันเป็นบ้านเขา
ทำแบบนี้ถ้าผมจ้างใครเงี้ยผมก็
ใช่ต้องถ่ายรูปไว้
โอนเงินให้เขาแล้วก็แคปไว้ได้ไหม
โอนเงินถ้าเกิดแบบไม่เยอะโอนดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าแบบเป็นเยอะอย่างพี่ซื้อของแล้วแปดหมื่นเงี้ย
ง่ายดีครับ ครับ
พี่อะไม่เคยไม่เคยถ่ายนะแต่พี่จะซื้อต่อหน้าสภาตลอด
ครับพี่
เออ
นี่ผมจ้างใครปุ๊บผมก็แคปไปเลยดีกว่าครับ
อืมมันจะได้ไม่เป็นปัญหา
ได้
เพราะว่าถ้าแบบเราบริสุทธิ์ใจอะเราถ่ายไว้เลย
ไอ้เปรม
ครับพี่
เออเพราะมึงต้องเข้าใจว่าเราอะใกล้ชิดเขา
มึงจะไป
มีคนถ่ายไม่แปลกเพราะอีกอย่างหนึ่งจะมาห้ามเขาไม่เข้าบ้านไม่ได้
สอนอ
เพราะบ้านนี้มันเป็นบ้านสภา เราแค่ได้สิทธิ์มาใช้ ไม่ใช่บ้านเราเข้าใจปะ
ครับพี่
เออ
ทำไมห้ามห้ามเข้าบ้าน
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่แค่บอกแค่บอกน้องว่าทำอะไรก็ต้องระวัง เวลาทำอะไรถ่ายรูปไว้ตลอด เพราะว่าหนึ่งจะบอกว่าจะไปให้จะไม่ให้สภาเข้าบ้านเรามันก็ไม่ได้ เพราะนี่เป็นบ้านน้าถูกปะล่ะ เพราะเราทำงานเราทำงานใกล้ชิดสภาสุดท้ายเราอะเราเอง
สุดท้ายแล้วเรา
เราเองอะ
เราอยู่เบื้องใต้สภาอยู่ดี
ใช่ ใช่เราอยู่ใกล้ชิดเขาเราอะต้องระวังเว้ย
เราต้อง
เรื่องพวกเนี้ยไม่อยากให้มี
อย่าอย่าบอกว่าต้องใช้คำว่าระวังต้องบอกว่าต้องเป็นตัวอย่างที่ดี
อืมทำนี้ดีกว่า
นะ
เออ
เพราะว่าทำอะไรเพราะอย่างพี่เนี่ยพี่ซื้อพี่ก็จ่ายตังค์ต่อหน้าคนอื่นตลอด
ได้ได้ครับพี่
ไม่อะ
เออ
ก็ไม่เคยจ่ายแต่นะ
อืม ดิดไปเรื่อย
น้านะไอ้ปังเป็นหลานน้าป่ะ
ไม่ได้เป็น
หลานหรือน้องอ่ะ
ไม่ได้เป็น
แม่งดื้อชิบหายไอ้ปังอ่ะ